สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับ10บนสูตรที่1นะครับเป็นสูตรเลขดับแนวทางย้อนหลัง12งวดด้วยกันจะเริ่มตั้งแต่วันที่2พฤษภาคม64นะครับผมนะ มาเริ่มกันเลยครับส่วนในส่วนของสูตรนะครับจะบอกตอนท้ายนะครับผม วันที่2นะครับผม4เป็นเลขดับนะครับออก272หลัก10เป็นเลข7นะครับผมนะ เลขดับเป็นเลข4นะครับ16พฤษภา4เลขดับหลัก10เป็นเลข7นะครับผม1มิถุนา0เลขดับหลัก10เป็นเลข7นะครับ วันที่16มิถุนา3เลขดับหลัก10เป็นเลข6 1กรกฎาคม3เลขดับหลัก10เป็นเลข1นะครับ วันที่16กรกฎาคมนะครับผม0เลขดับหลัก10เป็นเลข2 1สิงหา8เลขดับหลัก10เป็นเลข6 16สิงหา6เลขดับหลัก10เป็นเลข5 1กันยา5เลขดับหลัก10เป็นเลข7 16กันยา6เลขดับหลัก10เป็นเลข3นะครับผมวันที่1ตุลา2เลขดับหลัก10เป็นเลข7นะครับแล้วก็วันที่16ตุลานะครับผม หลักร้อยครั้งที่2 10ครั้งที่2บวกด้วย3คงที่นะครับ ใช้หลักร้อยครั้งที่2 10ครั้งที่2บวกด้วย3คงที่นะครับ3บวก3เป็น6 6บวก6เป็น12ได้2เป็นเลขดับนะครับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ